พูดถึงอีกเรื่องนึงบางคนเนี่ยกลัวเรื่องงูกัดเป็นไหมฮะ
อุ้ยใครๆก็กลัวทั้งนั้นแหละ
กลัวสิใครไม่
เออ
แต่เพื่อนมาดามคนหนึ่งทำเซรั่มงูนี่รวยมากเลยนะ
กลัวบ้างล่ะ
จริงอ่ะ
เป็นคนเดียวคือรวยสุดๆเอาเอาเซรั่มงูมาสกัดเป็นยาเอามาทำอะไร
เอามาทำครีมอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันไม่ได้ทำ
ครับ
อือหือ
ง่าย
แต่อันนั้นคือระดับระดับทั่วโลกแต่ปรากฏว่าที่ภูมิปัญญาชาวบ้านหนึ่งอย่างเนี่ยที่ได้รับการยอมรับแล้วซึ่งคนคิดค้นนี่เป็นคุณลุงอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะพี่ตั๊ก
ๆค่ะ เออ
อายุเจ็ดสิบสองเมื่อวานนี้นายเอี๊ยะสายกระสุนเนี่ยขอเรียกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านดีกว่า
ทำไมทำไมเออมีที่มายังไง หมอเอี๊ยะใช่ไหม
หมอเอี๊ยะฮะปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะฮะที่
ครับ
อุ้ยน่ากลัวจัง
จังหวัดสุรินทร์เนี่ยทำงานเขาคนนี้ทำงานเป็นหมออาสาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อื
จนชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมอจริงๆนะฮะแต่ชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าหมอเอี๊ยะ
ม
อ่า
มีข่าวว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้ค้นพบสูตรยาพิเศษสำหรับรักษาบาดแผลงูพิษทุกชนิด
อืม
ครับ
ทำมาจากว่านชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าว่านโหลดทนงแดง
อืม
เกิดมาตามว่านตัวนี้จะอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ
อยู่
ครับ
ตะเข็บชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทย
ตรงไหน อ๋
อ๋อ
คือเขมรไทยเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นสุรินทร์มันติดกับเขมรถูกต้องไหมฮะ
อ อ๋อ
ว่านตัวเนี้ยจะไปขึ้นแถวแถวเขมร
ฮะ
ครับ
ฮะ
จะอยู่ตามตะเข็บชายแดนเขาก็เลยเอาว่านตัวเนี้ยกลับมาในการรักษาพิษงู
แต่เห็นบอกว่าค้น
อืม
อืม
พบมานานมากคุณลุงคนนี้หมอเอี๊ยะนะว่านโลดทนงแดงเนี่ยเขาบอกวิธีการก็คือนำว่านนะคะมาผสมกับหมากแห้งฝน แล้วก็ดื่มหรือว่ากินหรือแปะบาดแผลที่ถูกงูกัดจะสามารถยับยั้งพิษจากงูเห่าได้
ครับ
โดยหมอเอี้ยะบอกว่าได้รับการยอมรับจากกระทรวงสาธารณสุขขึ้นทะเบียนใบประกอบโรคศิลป์แพทย์แผนไทยให้แล้วเพราะว่าได้ยินว่าคิดค้นมานานแล้วด้วยไม่ใช่ว่าบอกวัน
อืม
เขาเขาดูเหมือนชำนาญเรื่องเกี่ยวกับงู
นี้พรุ่งนี้ได้ไม่ใช่ เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะหมอเอี้ยะ
สิบปีพี่ไม่ใช่สิบ
ปี
เนี่ย
ปี
อ่ะโอ้โห
เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ปีจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มคิดค้นมาเนี่ยศึกษาเรื่องงูกัดเนี่ย
ครับ
พี่คิดดูนะ
อืม
สองห้าหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อืม
สองห้าหนึ่งสี่
พี่ตั๊กเกิดยัง
สองห้าหนึ่งสี่
เฮ้ยเพิ่งเกิดขวบเดียว
สองห้าหนึ่งสี่อ่ะ
<laughs>
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบปี
ครับ
ใช่ไหมสี่สิบปีนะ
จุดปมของเขาที่เขาคิดเนี่ยที่อยากจะรักษางูเพราะ
ใช่ใช่
อ๋อสี่สิบ
อะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
กว่าปี
มันมีปมในใจ
อ่า
คือ
มันมีปมในใจคือแม่ตัวเองเนี่ยโดนงูกัด
อืม
อ๋
อื
โอ้โห
ม
แล้วอยากจะเอาชนะพิษของงู
อ
ครับ
อือหือ
คือหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยต้องสูญเสียแม่ไปเนี่ยนะฮะเพราะงูเห่ากัด
อืม งูเห่ากัดตาย
ค่ะ
นับตั้งแต่นั้นเนี่ยตัวเองก็เลยเรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะอีพิษของงูเนี่ย
เลย
อ่า
ศึกษาจากภูมิปัญญาชาวบ้านจากศึกษาจากแบบว่าเอาตัวนั้นผสมตัวนี้เอาตัวนั้นผสมตัวนี้จนสำเร็จทุกอย่างมันทำให้เห็นอย่างนะฮะ
โอ้
คือ
มาเสร็จเอาตอนอายุเจ็ดสิบสองอ่ะ
โอ้โหสี่สิบกว่าปี
อืม
สี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่สามสิบกว่าเออคุณแม่ตายไป
นะครับเขาคิดค้นสูตรมาด้วยตัวเองตลอดจนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย
อืม
ฮะ
เขาไม่ได้เพิ่งเจอว่านตัวนี้นะ
ครับ
ว่านตัวเนี้ยเจอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อ่ะมาดามเกิดได้ปีสองปีอ่ะนะ
อ๋อ โอ
อืม
ได้พบ้ว่าว่านโหลดทนงแดงเนี่ยจึงคิดค้นสูตรยาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
อืม
ในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ห่างไกลก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับสถานีอนามัยเนี่ย
ฮะ
ทุกวันนี้เซรุ่มงูเนี่ย
ครับ
มันแพง
จริงจริงครับ
เซรุ่มงูเวลางูโดนฉกเข้าไปแล้วเซรุ่มเนี่ยยิงเนี่ยมันแพง
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมา mix and match
อืม
ครับ
ค่ะ
มาทำจนสำเร็จ
แต่ยังไงก็ตามงูมันก็อันตรายอยู่ดีอ่ะผมว่านะ
อืมอืมอืม
อันตราย
เออ
แต่สังเกตไหมฮะว่าทุกวันนี้
อืม
ครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านพวกนี้จะกลับมาหมดแล้ว
ดีดี
คือจะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านพวกนี้จะกลับมาหมดเลย
อันนี้ อันนี้ถือว่าโอ้โหมีความมุ่งมั่นมานะมากหมอเอี๊ยะเนี่ยนะคะศึกษานี่อยู่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ศึกษาพยายามศึกษาค้นคว้าบางคนเนี่ยอาจจะท้อแท้หยุดไปแต่นี่แกก็ศึกษามาเรื่อยๆ สามสี่สิบ ปีเนี่ยนะทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ ยอมรับแล้วด้วยกระทรวง
ครับ
อืม
สาธารณสุขยอมรับแล้วด้วยก็ถือว่าจะถ้าเป็นจริงแล้วดีจริงนั้นเป็นประโยชน์กับ เรามากเลยถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้า